สวัสดีค่ะทุกคน มาพบพ้อกับสาวศรีสะเกษพลัดถิ่น in ฟินแลนด์เนาะค่ะพี่น้องเนาะ มื้อนี้สาวปุ๋ยสิพามา ผัดหน่อไม้เด้อพี่น้องเด้อ นี่ผัดหน่อไม้นี่เป็นหน่อไม้เนาะค่ะเนาะ ผัดหน่อไม้ ใส่ลูกชิ้นปลาเด้อพี่น้อง เอาไว้นี่ก่อน ผัดหน่อไม้ใส่ลูกชิ้นปลา ขั้นตอนแรกเราก็สิ เคี่ยวพริกแกงก่อนเนาะค่ะ เราสิคั่ว นี่ล่ะพี่น้อง พริกแกงของเราเนาะค่ะเนาะ ใส่ใบมะกรูดลงไปด้วยนะคะให้มันหอมๆเนาะพี่น้อง ใบมะกรูด นี่ คล้ายๆเราเจียวกระเทียมนี่แหละพี่น้องคล้ายๆเรา เคี่ยวพริกให้มันหอมๆก่อนนะคะให้มันเหลืองๆก่อน เคี่ยวพริกแกงให้สุกก่อนนะคะ ค่อยๆ อย่าใส่ไฟแรงเด้อพี่น้อง ถ้าเฮ็ดมือเดียวก็ได้ส่ำนี้ล่ะพี่น้องเอ้ยบ่มีคนถ่ายให้เนาะค่ะเนาะ พอพริกแกงเริ่มมีกลิ่นหอมแล้วพี่น้องเราก็ใส่ลูกชิ้นลงไปเลยเนาะค่ะเนาะ ใส่ลูกชิ้นปลาที่เราเตรียมไว้เนาะ ใส่ลงไปนะคะ ลูกชิ้นปลาผ่าเคิ่งเนาะพี่น้อง ฉุนไปทั้งบ้านเลยนะคะผัดเมนูนี้เนาะ หลังจากนั้นเราก็ใส่หน่อไม้เนาะค่ะ ใส่หน่อไม้ที่เราเตรียมไว้ ลงไปนะคะ ผัดผักให้ให้เข้ากันเนาะ น้ำลงไปจักหน่อย น้ำนี่ก็เป็นน้ำล้างครกเด้อพี่น้องน้ำที่ตำพริกพริกแกงเนาะค่ะเนาะ น้ำล้างครกนี่แซ่บสุดละค่ะสำหรับการทำอาหารของสาวปุ๋ยเนาะค่ะเนาะ เติมน้ำลงไปนะคะ ให้มันมีน้ำนิดจักหน่อยนะพี่น้อง ผัดเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเรารอให้เดือดก่อนเนาะค่ะพี่น้อง รอให้เดือดจักหน่อยเราจะค่อยปรุงรสเนาะค่ะเนาะ พอเริ่มเดือดแล้วเราก็จะเริ่มปรุงนะคะ ก็ใส่ซอสนะคะซอสหอยเนาะค่ะพี่น้อง ใส่ซอสหอยลงไปประมาณ สองช้อนโต๊ะนี่แหละพี่น้อง กะเอาเนาะค่ะเนาะ บ่ได้เตรียมอ่าสัดส่วนไว้ปรุงไปตามใจชอบเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ หลังจากนั้นก็ใส่ซอสฝาเขียวเนาะค่ะเนาะ ซอสฝาเขียวลงไปจักน้อยหนึ่ง เนาะค่ะ ใส่น้ำปลาเนาะค่ะ น้ำปลาลงไป นะคะ ประมาณ บ่ถึงหนึ่งช้อนโต๊ะล่ะผงนัวพี่น้องใส่น้อยแซ่บน้อยใส่หลายแซ่บหลายเนาะค่ะ แล้วก็ใส่รสดีนะคะ รสดีก็สักประมาณ สองช้อนชาเนาะค่ะ น้ำตาลใส่ลงไปเนาะค่ะ น้ำตาลประมาณ สองช้อนชาคือกันพี่น้อง กะเอาเนาะพี่น้องเนาะ คือว่าสัดส่วนนี่สาวปุ๋ยบ่ได้ตวงปริมาณไว้ ก็ใส่ด้วยการกะเอาเนาะค่ะ ปรุงแล้วก็คนพี่น้องรอมันเดือดแล้วก็จะเราก็ชิมรสว่า ใส่ได้แล้วบ่เนาะค่ะเนาะ เริ่มเดือดแล้วเนาะค่ะพี่น้อง เราสิทำการชิมกันเนาะค่ะเนาะ ชิมดูว่าเป็นยังไงบ้างเนาะ พอดีเลยพี่น้อง แซ่บนัวพอดีเนาะค่ะเนาะ ในเมื่อรสชาติเราได้แล้วเนาะ เราก็จะใส่สุดท้ายเลยนะคะ โหระพาเนาะค่ะเนาะใส่ลงไปโหระพา เราก็จะได้กลิ่นหอมจากโหระพานะคะ สุกแล้วเนาะพี่น้อง เดือดแล้วใส่โหระพาแล้วไปตักใส่จานกันเลยเนาะค่ะเนาะ ผัดเผ็ดหน่อไม้ใส่ลูกชิ้นปลาแซ่บๆยั่วๆสูตรสาวศรีสะเกษพลัดถิ่น in ฟินแลนด์สูตรสาวปุ๋ยเองเนาะค่ะพี่น้องสูตรง่ายๆนะคะใครๆก็ทำได้เนาะ เราก็เสิร์ฟใส่จานเรียบร้อยเนาะค่ะพี่น้อง นี่ เราก็เสิร์ฟใส่จานเรียบร้อยเนาะค่ะพ่อพ่อแม่พี่น้องเนาะ เสิร์ฟใส่จานเรียบร้อยนะคะแซ่บๆนะคะ ผัดเผ็ดหน่อไม้เนาะค่ะเนาะ ผัดเผ็ดหน่อไม้ใส่ ลูกชิ้นนะคะแซ่บๆใส่โหระพาหอมๆนะคะ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็สาวปุ๋ยก็สิได้ลาไปก่อนนะคะเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้สาวศรีสะเกษพลัดถิ่น in ฟินแลนด์ด้วยค่ะพี่น้องเด้อเพื่อสิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปวิดีโอใหม่ๆออกมาเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณหลายๆทุกกำลังใจสำหรับเพื่อนใหม่และก็เพื่อนเก่านะคะเนาะขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะเด้อ พบพ้อกันคลิปวิดีโอหน้าเด้อค่ะสวัสดีค่ะ